676ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ปึ๊บโอเค ผ่านครับ D677 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ อีกรอบนะครับดัดให้บินสูงนะครับ ผ่านครับ D678 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ โอเคผ่านครับ D679 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ D680 ลายเฉพาะตัวตามนี้ครับ ผ่านครับ สาธิตการจับสามขาในรุ่นเทรนเนอร์นะครับ1 2 3ขาไหนก็ได้นะครับจับนะฮะใช้ข้อที่1ข้อที่2นะครับใส่ไปนิดเดียวพอนะครับไม่ต้องกำเยอะนะฮะ ดันไม่ให้สุดมาที่หลังมือเลยนะครับ ดันให้สุดให้ติดเลยนะครับ แล้วก็หักข้อมือขึ้นสะบัดข้อมือออกไปแรงๆในระดับสายตาเน้นข้อมือนะครับ มาแล้วสวยๆปึ๊บอีกรอบ ปั๊บโอเค จับนะครับ